ผมมาครั้งที่ที่สี่ครับพี่
ครั้งที่สี่
ครับ
จากไหน
อ่ากรุงเทพใจเลยงานนี้โชว์ของ
ประทับใจอะไรบ้างของ
ประทับใจทุกอย่างทุกอย่างเลยพี่ ทุกอย่างเลยที่จัด
ก็กลุ่มกระทุ้ไรเดอร์จากภูเก็ตครับผม
มาแล้วนะครับไหนครับเอนดูโร
ก็เดินทางมาถึงหัวหิน ตีสองแล้วก็ออกออกจากหัวหินก็หกโมงเช้าอีกทีครับ
ชมดอเดี่ยว
ครับ สิบลำครับผมครับผมสนุกมากครับ
ตั้งใจที่จะมางานบูรพาปี
หวานมาก
ตั้งตั้งใจเลยครับ วางแผนล่วงหน้าเป็นเดือนครับคำว่าสองล้อไม่จำผมคิดว่าไม่จำเป็นที่ยี่ห้ออะไรก็ได้ ขอให้เป็นรถมอเตอร์ไซค์และหัวใจเดียวกันมันไปได้ทุกที่ครับ
มาดีบางหัวหินครับ
วันวางหัวหินมา
เอนดูโรมาแล้วนะครับบอก
ลำครับ
ตั้งใจที่จะมางานบูรพาปี
ตั้งใจ
นี้เลยใช่ไหม
มาปีนี้ปีที่สิบเอ็ดแล้วครับไม่มีอะไรจะพูดมิตรภาพไร้พรมแดนคำเดียวเลยมิตรภาพไร้พรมแดนคำเดียว
ครับ
ทีมนี้
For you people For you people Biker power Biker power
ทางหลวง
เป็นงานที่ใหญ่มากครับพี่
ครับผม
เป็นงานที่ใหญ่มากมาเลยครับ ใช่ครับ งานใหญ่มากเลยครับ
วันนี้มากี่ลำ
วันนี้มาหลายลำอยู่แต่ว่า กระจายกันติกระจายกันอยู่ผมมาสี่ คือเรามารวมตัวกันเราสามารถที่จะไปไหนนะ รู้จักกันหมดทั่วประเทศเลยครับเจอหน้าทักทายกันไม่มีทิ้งกันครับพี่น้องครับผม
Head out on the highway with the rising sun. Ain't going nowhere. Wanna hear that engine run, yeah. People all look at me as I go riding by. They're all scared, but I don't care. I feel I'm living right, yeah. I was born to motor until the day I die. I ride along to the sweet sad song of the devil's lullaby. Yeah, I am a biker, straight and I pride. The only goal in my soul is to ride, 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 yeah.
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะน้องปัดก็อยู่ในซุ้มพระเขียวค่ะ แต่ว่าชื่อเรื่องราวของพระเขียวจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าตัวเขาแล้วสวัสดีค่ะ ครับ อ๋ออยากให้พูดถึงพรรคเขียวเลยค่ะว่าพรรคเขียวของเราเนี่ยเรามีแบบว่าตั้งเป้าหมายมีนโยบายมีอะไรยังไงอย่างนี้เลย
ครับครับ ก็เป้าหมายแล้วก็คือนโยบายมีอันเดียวเท่านั้นเลยคือเราจะใช้อาวุธของเราคือรอยยิ้มเท่านั้นนะครับ แล้วเรื่องราวของพรรคเขียวเราไม่ใช่เป็นพรรคการเมือง เราเป็นพรรคเพื่อจะรณรงค์เรื่องสร้างรอยยิ้มช่วยกันลดความรุนแรงเก็บขยะต้นไม้ ไม่มีใครไม่เคยเจ็บ ไม่มีใครไม่เคยล้ม ความรักมันก่อเกิด ก็ต้องมีความทุกข์แต่สิ่งสำคัญนะครับ เราให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ว่าคุณจะรักแบบฉันเพื่อน หรือว่าคุณจะรักแบบผัวเมีย การอภัยให้กันนะครับ คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ก็พรรคเขียวอยากร่วมกันสร้างรอยยิ้มนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ผู้ชมค่ะหน้าซุ้มพรรคเขียวนะคะ ก็จะมีพี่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 ๆที่ น้องปัดก็งงๆอยู่เหมือนกันนะว่าเขาจะคุยกับเราหรือเปล่าสวัสดีค่ะพี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย ทำอะไรอยู่คะ
สร้างรอยยิ้มครับผม
สร้างรอยยิ้มเขาเรียกว่าการอุทิศตนนะคะ ให้อยู่นิ่งๆ เพื่อการสร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะ คือภาพบรรยากาศบนเวทีค่ะ ซึ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ ซึ่งในค่ำคืนนี้ค่ะน้องปัดเชื่อว่านะคะ ความสนุกเนี่ยจะต้องยาวไปจนถึงเช้าแน่นอนค่ะ และภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ด้านข้างค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศของพี่ๆน้องชาว biker ชาวสองล้อนะคะ ที่มาร่วมสนุกกันตรงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ไร้พรมแดนจริงๆค่ะ วันนี้นะคะน้องปัดกล่าวว่า วันนี้น้องปัดจะลองสุ่มดูค่ะ คุณผู้ชมค่ะว่าจะมีคู่รักในวันวาเลนไทน์ในงานบูรพา Bike Week ในครั้งนี้กี่คู่ค่ะไป เรียกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะในวันนี้นะนอกจากจะเป็นวันดีเป็นเหมือนที่วันงานบูรพา Bike Week นะคะเขาได้จัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ก็ยังโชคดีค่ะในเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภานะคะ ซึ่งยังมีคู่รักหลาย ๆ คู่นะคะอ่ะมาอีกคู่หนึ่งเลยเป็นคู่รักวัยรุ่นสวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะน้องๆยังอายุยังน้อยกันอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้มาเที่ยว ในงาน บูรพา Bike Week และอีกอย่างหนึ่งเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยเป็น puppy love เนาะอ่ะอยากให้พูดถึงหน่อยค่ะ เขิน
พูดดิพูดดิ
พูดดิพูดดิคือน้องเขินนะคะอ่ะก็นับเป็นหนึ่งคู่แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่มีพยานรักแล้ว ใช่หรือเปล่าเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสุ่มเรา
Malay, Malay. From Malaysia.
อ๋อ คนมาเลเซีย
Good, uh, very nice. Um, I'm from Malaysia, from National Malaysia M C. Uh, just happy here. Okay, thank you.
Thank you ค่ะคุณผู้ชมอีกคู่หนึ่งนะคะที่เรียกว่าเป็นเครื่องยืนยันในส่วนของที่ว่ามิตรภาพไม่มีพรมแดนนะคะ ก็คือมาจากมาเลเซียกันเลยทีเดียวค่ะเรียกว่าน้องๆน่ารักกันมากเลยค่ะ มาทั้งครอบครัวด้วยนะ โอ้โห เรียกว่าเป็นครอบครัวใหญ่มีพยานรักถึงสองคนเลย
คนมาเลยนะพูดพูดพูดแต่ก็นิดหน่อยก็ได้นะไม่เก่งนะนะ
ค่ะไม่เป็นไรให้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะ ที่เรามาในวันนี้
อ่าโอเคเลยโอเคเลย
ขอบคุณมากค่ะเขาบอกว่าความรักเขาเนี่ยโอเคมากเลย
โอเคโอเคไทยแลนด์โอเคเลย
ค่ะขอบคุณค่ะก็วันวาเลนไทน์นะคะ อยากจะพูดฝากอะไรถึงคู่รักหลาย ๆ ท่านที่กำลังชมอยู่บ้าง
ก็ขอให้รักกันมาก ๆ ครับ
ค่ะรักกันมากๆซื่อสัตย์อดทนเนาะก็ต้องอย่างนั้นเนาะขอบคุณมากค่ะ ผ่านไปหลายคู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่ายังมีมิตรภาพที่ดีในรูปแบบของความรักนะ เดี๋ยวเราก็หาอีกคู่หนึ่งอันนี้เป็นคู่รักวัยใหญ่หน่อยสวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เกี่ยวกับวาเลนไทน์ในงานบูรพา Bike Week พูดถึงความรักหน่อยค่ะ ว่าจะทำยังไงให้มีชีวิตคู่ยืนยาวจน
อ๋อ ก็ก็ต้องเข้าใจกันซึ่งกันและกันให้เกียรติกันนะครับเออเขาชอบอะไรเราชอบอะไรอ่าฮะ
และในมุมมองของผู้หญิงล่ะคะ
ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ
อ่ะอย่างนี้ไงรักกันมานานหรือยังคะคบกันมานานหรือยัง
หลายปี
ก็หลายปีแล้วอะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มีดอกไม้มาขายด้วยงั้นเดี๋ยวถามคนซื้อเลยสวัสดีค่ะ ถามคนซื้อสักนิดนึงค่ะ ว่าซื้อดอกไม้ไปให้ใครเอ่ยวันนี้
ซื้อไปเก็บไว้ที่บ้าน
ซื้อเก็บไว้ที่บ้านวันนี้มากับใครคะ
มากับลูกชาย
มากับลูกมากับลูกชาย ลูกชายหรือลูกสาวอะ
ลูกชายค่ะ
โอ้ลูกชาย งั้นเนื่องในเป็นวันแห่งความรักแล้วกันค่ะ อยากให้พี่เป็นตัวแทนของคุณแม่ ที่อยากจะแบบว่าพูดถึงความรักในรูปแบบของคุณแม่กับคุณลูก
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ก็งั้นก็อนาคตละกันค่ะว่าเราอยากให้ลูกเราเนี่ยโตขึ้นแล้วเป็นเป็น
ค่ะ ก็เป็นคนดีอะค่ะ
เป็น
เพราะว่าลูกกับแม่รักไม่ต้องการอะไรอะ
ใช่เป็นความรักที่บริสุทธิ์อยู่เนาะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ กลุ่มอะไรคะ
อ่าบิ๊กฮาร์ทพัทยาครับผม
อ๋อมาจากพัทยา
ใช่ครับ
กล้ๆนี่
ใช่ครับผม
มาร่วมงานบูรพา Bike Week ของเรากี่ปีแล้วคะ
ทุกปีเลยครับผม
ทุกปีนะคะ ซึ่งแต่ละปีก็จัดได้ยิ่งใหญ่เนาะ
ได้สมชื่อเลยฮะวันแห่งความรักเราก็ต้องมาฉลองที่บูรพาทุกๆปีอยู่แล้วครับเพราะจะตรงทุกทีทุกปีก็จะตรงเวียนมาตรง วันวาเลนไทน์ประจำ ครับปีเว้นปีแล้วแต่ ครับผม อยากจะ ปีให้เพื่อนๆปีนี้มีมีความสุขในวันวาเลนไทน์ที่บูรพาด้วยกันครับผม
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะน้องปัดก็อยู่กับสมาชิกกลุ่มบูรพาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ได้เรียกว่าวันนี้นะคะ เราก็เหมือนเจ้าภาพของงานนี้
รู้สึกดีใจเหลือเกินได้เจอหนู
ค่ะ เรามีการต้อนรับสำหรับเพื่อนเรา
ใช่ใช่ใช่
เราต้อนรับเขายังไงบ้างคะ
ต้อนรับแบบ มิตรภาพแบบไร้พรมแดนเลย
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้จากการที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ย เราจะต้องแบบว่าดูแลสำหรับมิตรภาพของเราที่มาที่นี่ยังไงบ้างคะ
ก็คือเราดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับในการขับขี่รถ
ค่ะ
แต่เน้นทุกคนว่าในการดื่มสุราเนี่ยต้องกินให้พอประมาณ
ค่ะ
สามารถขับรถได้นะครับไม่สามารถกินเยอะไม่ดี กินเราสามารถรู้สึกว่าขับรถได้ปลอดภัยนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ
พี่ชีวาค่ะในเป็นพิธีกรในรายการชีวาคลาสสิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกว่าในวันนี้พี่ก็มาสร้างสีสันให้กับงานบูรพา Bike Week ครั้งนี้เช่นเดียวกัน
ผมเองเนี่ย ก็มาร่วมงานกับบูรพา Bike Week เนี่ยก็เขาเรียกว่าก็มาเนิ่นนานนะครับแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยบูรพาเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกก็มีคอนเซปต์ของเขาในแต่ละปีนะครับแล้วก็เราถือว่าปีนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าเขาบอกว่า Welcome Home นะครับก็คือเชิญทุกคนกลับบ้านนะครับก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่างาน bike นะครับงาน bike เนี่ยถ้าเป็นงานที่ก่อเกิด bike ต่างๆทั่วประเทศนะครับก็ต้องเริ่มต้นกันจากที่งานนี้นะครับบูรพา Bike Week มีมาถึง สิบแปด ปีนะครับก็เลยทำให้มองว่าก็เป็นการเชิญทุกคนที่เวลาคุณกระจายตัวออกไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเกิดงานทั่วประเทศวันนี้คุณก็กลับมารวมตัวกันที่นี่นะครับก็เลยทำให้เรารู้สึกเสมอว่าเวลาเรามาที่เนี่ยมันอบอุ่นนะครับมีเพื่อนมีพ้องนะครับมีพี่มีน้องนะครับก็ถือว่าอบอุ่นมากครับงานนี้เป็นเป็นงานที่อบอุ่นที่สุดแล้วสำหรับงาน bike หรือว่ามันเป็นงานงานหนึ่งที่เรารู้เลยว่ามาที่เนี่ยเราจะเจอเพื่อนเราที่บางครั้งเนี่ยไม่ได้เจอกันหลายปีก็มาเจอกันที่นี่
ในงานในวันนี้ค่ะใน area ของงานพี่ชีวาเดินไปทุก
ทั่วครับ
ทั่วแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะน้องปัดไปมารู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆมีหลายบูธที่ในบางปีเราไม่เคยเห็น
ครับก็สำหรับกิจ บูธต่างๆที่อยู่ในงานนะครับแล้วก็เรื่องราวของคนที่อยู่ในงาน ที่ที่ผมเดินทั่วเนี่ยเพราะผมมองว่าเราต้องเราจะได้ทักเพื่อนๆเราให้ทั่วนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ปีหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นโอกาสในการทักเพื่อน ครับ
ค่ะขอบคุณพี่มากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะน้องปัดก็ยืนอยู่ข้างพี่นูเลเก้แมนนะคะ ศิลปินที่มาสร้างความสนุกในงานบูรพา Bike Week ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อยากให้พี่พูดถึงงานบูรพา Bike Week ครั้งนี้หน่อยค่ะ
ก็สโลแกนปีนี้ก็คือ Welcome Home เราที่นี่ก็เหมือนครอบครัว เราทุกปีเราก็ต้องมา แล้วก็ยินดีทุกๆปี ปีนี้ก็สำหรับผมก็เป็นปีที่แปดนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ว่าอยู่ซีกโลกไหนก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม
ใช่
เป็นสโลแกนที่แบบว่าไม่ต้องเรียกเราก็ต้องมา
ค่ะ
แล้ววาเลนไทน์รู้กันรู้กันว่าเราต้องมามอบความรักที่นี่ซึ่งกันและกัน
ค่ะเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะกับภาพบรรยากาศงานบูรพา Bike Week ครั้งที่ สิบแปด นะคะ ที่น้องปัดได้เก็บภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ไร้พรมแดนจริงๆค่ะ และบูรพา Bike Week นะคะเขาก็พิสูจน์แล้วค่ะว่า มิตรภาพมาจากทุกๆที่มิตรภาพสามารถได้จาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งความรัก ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของเพื่อน แล้วก็หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็พิสูจน์แล้วนะคะค่ะ เรียกว่าเป็นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้แล้วนะคะสำหรับงานบูรพา Bike Week ค่ะ น้องปัดขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในปีหน้าน้องปัดสัญญานะคะว่าภาพงานบูรพา Bike Week ครั้งที่ สิบเก้า จะมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
Head out on the highway with the rising sun. Ain't going nowhere. Wanna hear that engine run? Yeah, people all look at me as I go riding by. They're all scared, but I don't care. I feel.